บรรยากาศตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมพี่น้องนะครับ มันนี้ก็มีแหน่ครับ อาจจะบ่หลายคักดอกแต่ว่าก็มีอยู่พี่น้อง มีพ่อแม่พี่น้องส้ม มีพ่อพี่น้องเบิ่งนะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวพอได้เลือกได้หาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องช่วงนี้ ราคาก็บ่เบาเลยนะครับโอเคครับผมไปเบิ่งนำกันว่ามื้อนี้ราคาสิอยู่ส่ำใดเนาะ แจ๋วเลยพ่อ
ครับสวัสดีครับผู้ใดอยากสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงก็อย่าลืมนะครับ กดคลิกความซ้ายนะครับพี่น้องนะครับเนี่ย คลิกกระดูกนะครับเนี่ย เสียงดังๆเลยพี่น้องเนี่ย ความซ้าย300นะครับแล้วก็บักคลิก ไม้ประดูนะครับเนี่ย ดังขึ้นกันครับพี่น้องอันนี้ก็300พี่น้องเนี่ยชุดละ300พร้อมส่งนะพี่น้องเด้อแล้วก็บักวินกระดูกงามๆนะครับงานกึ่งจากช่างคีดนะครับผมสั่งมาขายพี่น้องนะครับให้พี่น้องเบิ่งเลยนี่ งามๆเลยถึงสวยๆไล่สวยเลยพี่น้องนี่ นะครับตัวนี้ คู่ละ150 บาทสามารถ โทรสอบถามได้085 745 7439นะครับตามนี้นะครับตาม เอกสารทุกอย่างเลยพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงมาได้นะครับตามเบอร์โทรที่ให้โอเคครับผมฟรี
สวัสดีครับช่องตระกูลกอพอเพียงมาแล้วพ่อแม่พี่น้องป้องปลายสุขุสุคน มันนี้ก็มาคือเอาพี่น้องตลาดนัดโคกระบือบ้านเทื่อมนะครับ ประจำวันที่24นะครับ24มีนาคมพ.ศ. 2567นะครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งอัปเดตราคาคือเอาเลยพี่น้องตาม วิธีของผมนี่แหละการนำเสนอการได้ทำ ราคาควายนะพี่น้องนะมาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นยังไงนะครับก็ตอนนี้ก็ ประมาณ 6:12 น.พี่น้อง กำลังสิแจ้งแล้วละหูแจ้งตาไซละแต่ว่ากับว่าท่านได้แจ้งดีเที่ย ก็ ในหอกในห้อยเพิ่นก็หาควายหางัวมาลงนะพี่น้องเนาะกำลังลงรถลงล่าก็มีพี่น้องนะครับ มันคือทางหลังผมหัวก็ลงรถนะครับพี่น้อง แต่อย่าลืมนะครับผู้ใดอยาก สนับสนุนช่องตระกูลกอพอเพียงกับบักคลิกพร้อมซ้ายบักวินกระดูกงามๆโทรมาได้0857457439นะครับ ย้ำนะครับช่องตระกูลกอพอเพียงเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอข้อมูลให้พ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ผู้ใดมักในการเลี้ยงในการเบิ้งนะครับมาศึกษาหาข้อมูลกันบ่แม่นว่าผมสิมีส่วนใดส่วนเสียนำนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะการซื้อการขายก็ให้เบิ่งกันดีๆพี่น้องให้เบิ่งกันดีๆให้ถามรายละเอียดต่างๆให้ ถามการประกันตัวประกันหมายความว่า ควายราคานี่ พ่อแม่ใดเอกสารมีบ่นะพี่น้อง เอกสารนี่จริงหรือเท็จจังใดนะพี่น้องเนาะให้เบิ่งกันดีๆพี่น้องเงินก็บ่แม่นน้อยๆบาทพอเฮาซื้อไปบางเที่ยน่ะถูกต้มถูกตั๋วก็หลายเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ ใบซื่อๆแต่ว่าหันบ่ได้ประกันกันว่าได้ตรวจ DNA บ่หรือจังซั่นจังซี่ก็ลองถามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อความสบายใจของระหว่างคนซื้อกับคนขายนะพี่น้องเนาะนายฮ้อยบางคนเพิ่นก็อาจสิ ได้มาโดยเพิ่นบ่รู้ข้อมูลก็มีนะพี่น้องเนาะเฮาก็ลองถามเพิ่นเบิ่งเอา โอเคครับผมก็ไปแค่สื่อกลางเด้อพี่น้องเด้อบ่อยากให้ดราม่ากันในเรื่องอันนี้ผมมาแนะนำ FC หรือเกษตรกรผู้อยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ในการพัฒนางัวควายนะพี่น้องมีใบมีหยังแต่ว่าก็ลองถามกันเบิ่งดีๆมีการประกันกันบ่มีการอันนั้นอันนี้กันบ่เด้อพี่น้องเด้อถามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมมื้อนี้ไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นจังไดราคามันสิขึ้นสิลงส่ำใด ประจำวันที่24มีนาคมพ.ศ. 2567โอเคครับผมไปดูด้วยกันไป
ไปพี่น้องวันนี้ลองไปเช็คน้ำกันไปเบิ่งน้ำกันว่าสิเป็นแบบใดแน่เนาะพี่น้องเนาะโอเคครับผม โอเคครับไปเบิ่งน้ำกันราคามันนี่ เอามาเบิ่งคมแรกพี่น้องของพี่ติ๋วเพิ่นแม่ลูกเนาะ
แม่ลูก
ลูกแม่วะ
ลูกตัวผู้จ้ะ
ลูกผู้เด้อพี่น้องแม่มาสูงหลายมาได้พี่ติ๋ว
138
138เด้อพี่น้อง เนี่ยสวยๆเลยของพี่ติ๋ว ลูกแรก138ลูกมีพอปะ
บ่จ้ะพอขึ้นฝูง
อ๋อพอก็ฟูมันบ้านเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ชัดเจนครับรายละเอียด นี่หน้าตาเพิ่นดีเลย วงเขาหน้าตาตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อบักใหญ่ขาแข็งงี้ดีรายบันไดค่าเพิ่นพี่ติ๋ว
45,000ค่ะ
45,000 บาทเบิ่งดอกเขาบักใหญ่เลยพี่น้องก้นเขาใหญ่เลยไปต่อไปพัฒนาตัวนะครับอันนั้นลูกชายเพิ่น
ถ่ายดีพร้อมทั้ง
ถ่ายก็ดีได้พี่น้องเนี่ย เบิ่งถ่ายเบิ่งหางพี่น้องอ่ะ <coughs> นะ หางลำลามบักคักเลยพี่น้องเพิ่น นะสวยๆเลยพี่น้อง สูง138เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในคลิปอาจสิโตบ่ใหญ่ปานใดเด้อพี่น้องแต่มาเบิ่งตัวจริงนี่โอ้บ่ใหญ่เด้อพี่น้องนี่45,000นะพี่ติ๋วขอเบอร์นะครับ
065
065
985
985
7836
7836ของพี่ติ๋วเด้อพี่น้องเด้อมากะโทรหาพี่ติ๋วสอบถามมึงเด้อพี่น้อง อ่ะ อายะจักบาทนี่แม่สาวน้อยนี่
ทำไมได้ข้าวหาไหมครับ
25,000นี่งามๆเลยพี่น้องนี่ สิ่งดีๆ 25,000 25,500 บาทโอ้หน้าตาดีเลย นี่ จริงเบิ่น
ไหนรถอีพ่อ
อายะเอาเบอร์มา
093ครับ
093
535
535
7944
7944นะครับแม่สาวน้อย25,000ของหอยะเพิ่น โอเคครับ มาเบิ่งแม่มูลาพี่น้องมูลาผสม เท่าไหร่ก็37,000 37,000 บาทแม่ผู้ใหญ่เลยพี่น้องท้องบ่นี่ โอ้หัวกระทับว่าซั่นพี่น้องแยกลูกมาหัวกระทับ 37,000 บาท สูงบ่140บ่ขาดดอกพี่น้องก็เป็น แม่แยกลูกนะครับ นะแม่มูลาผสม นะครับขอเบอร์นะยาย
064
064
682
682
2022
2022เนาะ ครับ เนี่ย มากกะโทรหาเลยพี่น้องนี่แม่มูลาแม่นี่ ราคา
คืนเบิดห้างเลย ฮะ เจ้าหามันมันหันมันก็บ่ทันได้ฮอด
จะบาทละพอนี่ตัวนี้
เอ้ากล้วย
เอาผู้ใด
ห้อยนุ่มบ่
บ่เอานุ่มบ่
กล้วยห้อยนุ่ม
อ๋อครับครับ
นี่สามอย่าง
นี่บ่ จะบาทนี่เลย
ไอ้สามอย่างนี่ 73,000
73,000แม่แล้วก็เยื่อยแล้วก็น้อง
ครับ
โคคือชุดนี้ครบนี่
ครับ 73,000
73,000 บาทอันนี้ตัวผู้ตัวแม่นี่
ตัวแม่
ตัวแม่เด้อพี่น้อง
ตัวนี้กับแม่
กันนี่ก็แม่
ครับ
อันนั้นแม่เพิ่นเด้อผมพาเบิ่งรายละเอียดแม่เพิ่น
เบิ่งรถ
อ้วน
หางเบิ่งเลย
อ้วนดีเด้อพี่น้องนี่ เป็นกล้วยบ้านๆนี่แหละพี่น้องกล้วยสายพัฒนานี่ครับบ้านๆเท่านี้แหละนี่ครับ แม่ผมใหญ่นึง
แม่ท้องว่างอยู่
อ้วนมาคักลูกทั้งอ้วนคักคนพี่น้องแต่ละตัวนี่เพิ่นเลี้ยงสมบูรณ์ดีๆนี่70,000อะไรพอ
73,000ราคาคุยกันได้
73,000 บาทแม่เบิดเด้อพี่น้องนี่แม่เบิดเด้เป็นตัวแม่ทั้งสามเลยราคานี่ยกเลยยกได้เบิดเด้อพี่น้อง ของอีพอแล้วขอเบอร์ได้พอ
089
089
617
617
7079
7079
ครับพ่อจิ๋ม
อี พอจิ๋มเด้อพี่น้องนะ นะครับเบิ่งตัวผู้ใหญ่หนึ่งแม่สาวใหญ่เพิ่นก็ได้นะครับอ้วนดีขนาด โอเคครับผมไปย่างต่อ มันบ้านจังซี่ก็บ่แพงนะพี่น้องนี่ 2-3 หมื่นเนี่ยแม่ลูกสิ30,000นึงนี่พี่น้อง เนี่ยต่อเอาพี่น้อง20,000กว่าก็ได้อยู่เฮาต่อเอา เอาย่างไปเรื่อยๆพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศงาม ผมมาเบิ่งลูกตัวนี้งามเถอะจักบาทละนี่แม่ลูก
7นะครับ
47บ่พอ เอาเบิ่งลูกเพิ่นลูกตัวแม่บ่ โอ้ลูกตัวแม่งามๆพี่น้อง ลูกเก่าเจริญมาซั่นเนี่ย
นี่ใบ
นี่แม่เพิ่นแต่ว่าลูกเพิ่นงามอีหลีพี่น้องนี่ นี่ โดดย่อยมาใส่กล่องเลยพี่น้องนี่ งามอีหลีคนสิรู้จักเดือนแล้วพอ
2 เดือนครับในใบเพิ่นในใบเพิ่น
2 เดือน นี่2 เดือน 40,000อะไรก็ ราคาเนี่ย
47,000
47,000เนาะ
แม่นราคานี่ก็พร้อมส่ง
ราคาในความทรง 47,000 ราคานี่
ครับครับบ่ได้ห้องไว้หลาย
หางงามๆเลยพี่น้องพี่หลอกเล่าเล่น ขอเบอร์ได้พอ
081
081
048
048
1869
1819 อีพ่อยังฮะพ่อบุญเด้อ
แม่นพ่อบุญครับพ่อบุญกุมภาวะ
พ่อบุญกลุ่มพว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ครับกุมภาวะ
ครับโอเคครับผม เอาแม่สาวหน่อยๆพี่น้องมื้อนี้แม่สาวน้อยๆหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ นี่ หางเพิ่น
สองตัวแม่
ถ้าได้เดี๋ยวนี้
ผมห้องไปพูนห้องไป33ครับ
33เด้อสาวน้อยสองตัว33,000เด้อผมพาเบิ่งหน้ากัน นี่ครับหน้าตาเพิ่นสาวน้อย เนี่ย33ขาแข็งดีเด้อพี่น้องเนี่ย ยกคู่จะเลี้ยง33,000เนาะ
ครับผม
ราคาเบาๆเลยอายุอะไรในแต่ละตัวนี่
ก็ประมาณ11 เดือนสิเข้าขวบนี่นะครับ
ประมาณนี้เนาะ นี่สองตัวนี้เด้อพี่น้องแม่สาวทั้งสองเลย ขอเบอร์นะ
094
094
2900
2900
877ครับ
877เนาะห้อยยังก็เฮ้ย
ห้อยตักครับ
ห้อยตักเด้อพี่น้องเด้อนี่ มากกะโทรหาต่อรองราคาได้อันนี้ราคากะสามารถต่อได้
พอได้ครับ
โอเคครับไปยังต่อ ขายเราบ่พอนี่
ขายละ
จักบาทเลยขายนี่
ขาย23
โอ้นี่ราคาเนี่ยพี่น้องนี่23อีพอว่าอีพอแล้วว่าขายแล้วนี่เอาผมให้เบิ่ง นี่แหละครับ กล้วยราคา20,000กว่าก็ประมาณนี้แหละนี่กล้วยผูเด้อ นี่ FC ถามมาอยู่ว่าราคากล้วยบ้านๆกล้วยนั่นราคาจังใดก็นี่ละ ก็นี่ละ23,000มาท่าน ของอีพ่อบ่นี่ แม่นี่
43เปิดไว้
คู่นี่
แม่
43,000แม่ลูกเด้อพี่น้องนะลูกตัวแม่บ่
ตัวผู้
ลูกตัวผู้เด้อนะ เบิ่งแม่มันก่อนโอ้งามอยู่เด้อพี่น้อง
แม่นี่ไง
43,000ของอีพ่อแล้ว นี่ แม่บักใหญ่นึง แม่สดๆเลย ว่าจะได้ลูก ขอเบอร์ได้พอ นี่หางงามๆเลย43,000ของอีพ่อ 065 021 6629อีพ่อจังก็
พ่อสิน
พ่อสินเด้ออีพ่อสินละ นี่ มาขอโทรหาเราเอา โอเคครับผม เนี่ย40,000กว่าบาทมั้ง ตัวผู้พ่อ ตัวแม่บ่นี่โอ้แม่บักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะ จักบาทละนี่ ฮะ ห้อง11ท้องบ่ล่ะมันท้องบ่
กระเตื้องมาแล้วกระเตื้องคันเทพอยู่บ้าน
โอ้มันเสื่องคันเทพมากกล้วยแม่เลยพี่น้องนี่ เป็นห้อง
145
145นี่
เบิ่งหน้ากวางเบิ่งนั่นเลย
แต่ไปรุ่นเอาดิ ไปรุ่นเอาพี่น้องนี่ ห้องจะได้ก็100,000โอ้เป็นห้อง100,000พี่น้อง นี่145พี่น้องแล้วก็ไปรุ่นเอา
แต่มันมาเอารถ
พุ่นนะ เพิ่นบำรุงอ้วนคักอ้วนเนี่ยพี่น้องพุ่นนะ ลำโตยาวบุใหญ่มาเพื่อเถอะพอเบอร์ได้วะ
ซัก มันเป็นไปเลย
เอาโทรศัพท์ที่พ่อมาก็ได้ นำบ่ใบเสื่องนะ
ครับ
เอกสารก็มีเด้อพี่น้อง
065จำเบอร์เจ้าของบ่ได้เลย065
065
256
256
0914
0914
ครับ
อีพ่อยังเหรอ
พ่อจูครับ
พ่อจุกเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ
บ้านหน้าหวาน
แม่บ่ใหญ่เลยบ้านนาหวาน พุ่นน่ะความยาวของเพิ่น เอาเพิ่นห้องคลิปนึงล่ะมาต่อเอาพี่น้องผู้ใดอยากได้แม่ใหญ่ๆ100สูง145ไปพัฒนาต่อก็จังมาต่อนะเพิ่นเด้อ ครับผม เอามาเบิ่งครับ น้ำหอยตูนเพิ่นแม่ลูกบ่อ้าย
แม่ลูกครับ
แม่ลูกลูกแม่ลูกผู้
ลูกปูครับ
ลูกผู้เขางามๆใหญ่ๆเลยพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นน่ะกล้วยเคินกล้วยโบราณพี่น้องนี่นะ กล้วยโบราณ เราเก่าเราโบราณ หลายปานใดก็ราคาเพิ่น
ห้าห้องไว้40,000ครับ
40,000พี่น้อง ลูกตัวผู้เนาะ
แม่กระท้องแล้วครับ
40,000แม่กระทองแล้ว
แม่กระทับ
สูงประมาณ139ได้บ่นี่140โอ้140อยู่ซั่นนี่ลูกเพิ่น 40,000เพียงๆ ขอเบอร์นะ
082ครับ
082
105
105
1028ครับ
1028ห้อยตูนคนรอคือเอาเด้อพี่น้องเด้อมากะโทรหาเอาราคานี่กับราคาห้อง สามารถต่อรองได้คือเอาพี่น้องนะครับตามนี้ละตาม
สายอุทัยครับสายอุทัย
เนี่ยสายอุทัยเราเก่าพี่น้องเราโบราณโอเคครับผมไปย่างต่อ ย่างต่อย่างต่อพี่น้อง
โอ้เป็นตัวแก่ดีเลยปะ
แก้ก็ได้วะเนาะ
สายย่อ สายย่อบ่นี่จักบาทละจักบาทละนี่
ผมว่า16,500มันครับ
ตัวผู้บ่
พ่อแล้วครับแม่นครับ
โอ้นี่ เพื่อเตี้ยพี่น้องนะครับตัวผู้ 16,500นั่น นี่ เพื่อเตี้ยเด้อพี่น้องนี่ อายุหลายแล้วพี่น้องสิว่า3 ปี4 ปีแล้วบ่พี่น้องแต่ว่า มันสูง ได้100เส้นหนึ่ง เนี่ยพี่น้อง
บ่ได้ขายส้นเอา ส้นเดิมพันเอา
16,000
ของวันอาทิตย์ นะครับเดือนมีนาคมพุทธศักราช
ตัวนี้ของไผเหรอ
จักผมบ่รู้นะ
ของอีพ่อบ่ เจ้าบาทพ่อ เจ้าบาทนี่ เออเจ้าบาท แม่ลูก37โอ้เบิ่งแม่นี่พี่น้องอะ
บริการภายในตลาดนะครับ
แม่สูง140เลยพี่น้อง
โคกระบือเชื่อมนะครับ
37หนึ่งลูกแม่ก็ลูกผู้ ลูกผู้เนาะ เนี่ย
ประมาณเมตรนึง
37นี่แม่ใหม่ๆเลยนี่
มันพอเมีย
แม่สดๆครับนี่นี่ลูกเพิ่นตัวนี้นี่ลูกเพิ่น
พอดีซื้อพอได้ใช้
นี่ลูกเพิ่น
ครับในส่วนของ
นี่ถ่ายเพิ่น
ครับเป็นข่าว
นี่ ถ่ายเพิ่น
ท่านนะครับจากหน่วยงานราชการนะครับ
นี่ ถ่ายเพิ่น
ประชาสัมพันธ์นะครับให้พ่อพี่น้องได้รับทราบช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องโรคเรื่องภัยนะครับ
37บักใหญ่เลยพี่น้อง มีเบอร์บ่พ่อเขาเบอร์นะ
ลูกแอนแท็กนะครับ
080
ห่างหายไปประมาณ
182
แล้วนะครับได้เข้ามา
9467
ในส่วนของ
อีพ่อยังฮะ
ประเทศลาวนะครับมาอยู่ใกล้บ้านเรานะครับ
คนหนึ่งได้พี่น้องแม่ลูกคุณนี่ไปจะเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้อง
สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่
งามๆเลย นั่นลูกคน
ชายแดนนะครับต่อกับ
ตัวนั้น ทับแล้วเนาะ
ไทยเฮานะครับ
โอเคครับผม
เพราะว่าจะเป็นเนื้อนะครับหรือว่าเป็นกรณีที่ถ้าถามมาแล้วนะครับ
ตัวละ 11,500นี่กล้วยผูพี่น้อง
ครอบคลุมบ่ได้
ตัวละ 11,500 บาท
จะเป็นปัญหานะครับเกี่ยวกับการทำมาหากินของพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ
เป็นสายเนื้อเนาะ
ที่ผ่านมานะครับ
<coughs> นี่แหละครับ
ตลาดดอกโสหรือว่าตามคำสั่งหน่วยงานราชการนะครับอันนี้ทางตลาดขอแจ้งให้
สายเนื้อ เอาให้เพิ่นเบิ่งสายเนื้อ
พ่อพี่น้องรับทราบนะครับเพราะว่าประกาศบ่อยๆนะครับเพราะว่าจุดศูนย์รวม
<coughs> นี่พี่น้องสายเนื้อ เอาพี่น้อง
ให้พ่อแม่พี่น้องรับทราบนะครับเพราะว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับฝากบอกต่อกันไปนะครับ
หายพ่อกันมาเลย อุ้ยรอๆเลยพี่น้องแต่ละโตคน
พ่อแม่พี่น้องไปหลายตลาดนะครับเบื้องแย่งช่วยกันเรื่องโรคเรื่องภัย โรคปากและเท้าเปื่อยวัวควายที่บ่สมบูรณ์เจ็บ
รอเลย ลูกตัวได้ละอีพ่อคือรอ
พันล้าน
แข้งเจ็บขาเจ็บ
ฮะ
เริ่มพันล้าน
ปากเดี๋ยวว่าพาเขามาค้ามาขาย
เบิ่มพันล้านมาท่าน ของพ่อเพี้ยน
จะเป็นผลเสียกับส่วนรวมนะครับ
<coughs> เบิ่ง ดอกเขาเบิ่งหน้าตา
ส่งผลกระทบหลายๆ
ลูกชายบ่
ด้านนะครับที่ทางตลาด
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายเบิ่มพันล้าน
ขอแจ้งให้
ครับ
ยังพ่อแม่พี่น้องรับทราบกันไปนะครับ
ลายบันไดคาเพิ่น
25,000
ครับสำหรับการค้าการขายตรงนี้ก็อาจจะเงียบเหงา
25,000 บาท เนี่ยลูกชายเบิ่มพันล้านพี่น้อง
ขายหลอดครับ
ซบเซากันไปนะครับตามราคาตามเศรษฐกิจ
ขาแข็งไงดี
อาจารย์ไงลำตัวดีสีดอกเล่า
บ้านเมืองเฮา ก็ต้องสู้ๆกันไปทางตลาดเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องในห้อยในห้างเฮา
อายุ ปีนึงพอดีบ่นี่ บ่เดืองบ่
สู้กันไปนะครับประคองกันไป
ประมาณนี้ ครับ
ประมาณนี้
การค้าการขาย
พี่น้อง
แม่สอง
นะครับราคาเคยขายได้สูงๆก็เป็น
อันนี้ตัวที่สองตัวแม่
ตัวที่สองตัวแม่
ราคาตกต่ำ
เท่าไหร่
ไม่ได้เป็นปัญหานะครับ
ลูกสาว
การค้าการขายการทำมาหากินของพ่อแม่น้องเฮา
ลูกสาวลูกสาวของหลานเบื้องนี่
อันนี้สายเบิ่ม
สู้กันไปนะครับสู้กันไป
สายเบิ่มเพื่อน
ครับสำหรับพี่ป้านาผู้ย่าตายายนะครับช่วงเช้าที่เขามาซื้อที่เขามาขายนะครับ
สายเบิ่มแต่ว่า บ่เป็นลูกเบิ่มเด้อพี่น้องเป็นลูกของลูกของเบิ่ม จักบาทตัวนี้
ที่เขามาซื้อให้สอบถามราคา
ตัวนี้ 29
29,000 บาท
ตำนี้วัวตำนี้ควายสกอนนะครับว่าวัวควายตัวที่ท่านจะ
ตัวแม่เด้อพี่น้องตัวนี้
แม่สาวแม่สาว
ซื้อ
แม่สาว
มีปัญหาหม่องไหนบอมีตำนี้หม่องไหนบอ
สูง 134 35
โอเค
ถ้ามีปัญหาหม่องใด
มาอีกตัวหนึง
ตัว
มีตำนี้หม่องใดให้พ่อแม่พี่น้องจะตกลงวางเงินเงินมัดจำหรือ
ที่สามมานี่ อันนี้แม่ลูกวันนี้พี่น้อง
ตัวที่สองในท้อง
ว่าวางเงินซื้อขายกันนะครับ
แม่ลูกลูกแม่
มีปัญหาเรื่อง
ลูกผู้
สูง 144
ราคานะครับห้องเต็มๆนะครับสำหรับในห้อย
ลูกผู้ป่ะ
ตัวแม่
นะเฮานะ
นี่ป่ะ
เราจะเลื่อน
ครับที่เขามาค้ามาขาย
ใช่ลูกเพิ่นน่ะ
ถ้าเรายางไปทาง
เดี๋ยวห้องจะบายนะครับเพราะว่า
นี่ป่ะนี่เดียวอ่ะ
พ่อแม่พี่น้องมาหลายพื้นที่อาจจะเกิดการเข้าใจผิดในส่วนของเรื่องราคานะครับ
หาลูกบ่พ่อ
18,000บ่ 18,000นะครับเดี๋ยวหลายนะครับอันนี้มีปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งทางตลาดก็บ่อยากให้เกิดปัญหาใดๆ
ดีๆมันบ่นี่ แม่ลูก
ทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น การซื้อการขายคอยว่านะครับอันนี้
นี่ครับแม่ลูกลูกก็เจริญลูกสาวก็เจริญเนาะ
เป็นหลักฐานดีๆนะครับ เงินคำเท่านี้ก็ดีเมื่อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับมีเอกสารนะครับ
อันนั้น แม่มันผสมไป
แม่ผสมแล้ว
อย่าทิ้งเอกสาร
ผสมแล้ว
ผสมมันเจ้าสั้น
นะครับ เป็นหลักเป็นฐาน
ผสมเจ้าสั้น
ตรงนี้รายลักษณ์อักษร
ใช่เจ้าสั้น
ลูกชาย
กับบ่เหมือนกับคำนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องจะไปไสมาไสนะครับ
เอาซันโวอ๋อผสมเจ้าซันโวไว้ เจ้าซันโวเป็นลูกของเจ้าสั้นนะครับ
จะบ่เหมือนกับคำต้องมีหลักมีฐานมีเอกสารนะครับ
ของเชโนมัน
อันนี้ก็จะถูกต้องนะครับ
ลูกก็จะได้ 7-8 เดือนแล้ว
หลายมาได้ชุดนี่
ในกรณีที่ท่านนะครับข้างเงินข้างคำกันนะครับ
พวกมีฟองไว้ 12
บางท่านอาจจะ
5,000
105,000
ซื้อเพิ่มเงินมาบ่ครบหรือจังไดนะครับให้แจ้งกับเจ้าที่
บาท
125,000
อ๋อ 125,000 บาท
ตลาด ไปลงบันทึกหลักฐานไว้นะครับ
ซื้อสองได้สาม
อันนี้ลูกเก่าเจริญ
ถ้าท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนมาทั้งสองฝ่าย
นะครับ แม่บางงามเลยแม่สูง 143 พุ่นละพี่น้อง
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย
14ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ตลาดไปลงบันทึกหลักฐานไว้ให้ท่าน
44แม่สูง 144 พี่น้อง
ยาว
นะครับ
ชุดนี้
ปานรถไฟ
เพื่อความสบายใจแลกเบอร์โทรกันไป นัดใจกันมือใดนะครับ
มักตัวใดก็เอามีลูกชายเบิ่ม
ในส่วนของการค้าการขาย
แล้วก็ หลานเบิ่ม
นะครับ
แล้วก็ชุดนี้ของอีพ่อเล่านะครับ
นับเงินนับคำนะครับนับเงินนับคำ
ลูกนี่เป็นลูกเก่าเจริญมีใบพร้อม
อันนี้ลูกเก่าเจริญมีใบพร้อมเอกสารครบทุกอย่าง
นับให้ครบทั้งหมดก่อนจะค่อยแยกค่อยย้ายจากกันนะครับบ่ต้องรีบร้อนนะ
ในพ่อเล่าขอเบอร์นะ
081
ครับบ่ต้องรีบร้อนอันนี้ก็ปัญหาอยู่
081
896
เรื่อยๆนะครับ
896
มีปัญหาอยู่เรื่อยๆ
6893
ส่วนมากจะเป็น
6893
ครับ
เงินวาง
ที่ทีมงาน
ผมเป็นกล้วยงามคือเก่า
มัดจำนะครับท่านบ่ได้เข้าหักออก
พ่อบอกเบนนี่เราเด้อพี่น้องเด้อ
ส่งฟรีนะครับส่งฟรี
ไปจังไหนนะครับ มีปัญหาอยู่เรื่อยๆใจเย็นๆนะ
มากะโทรหาเพิ่น
แม่สาวแม่สาว
ครับใจเย็นๆบ่ต้องรีบร้อนนะครับบ่ต้องรีบร้อน
อันนี้แม่ผสมไว้นี่
ทางตลาดเปิดให้บริการนะครับให้ท่านได้ซื้อได้ขายกันพุ่นละครับ
อันนี้ก็ผสมแล้ว
ฮอดตี 3 5 โมงเช้าฮอดเที่ยง
148
ตอนนี้ร้อยสูง 146 47 บวกอยู่แล้ว
หมดแล้วครับก็ยังมี พี่ป้านาปู่ย่าตายายจากทั้งใกล้ทั้งไกลก็ดีมันแดนมาฮอดก็มีนะครับใจเย็นๆ
ประมาณนี้พี่น้อง
ไว้แล้วเรียบร้อย
ช่วงเช้าบางท่านเขามาพื้นนึงนะครับว่าบ่ได้ค้าได้ขาย
ผสมไว้แล้วเรียบร้อย
ครับ
ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆเช้าอยู่นะครับตรงนี้
หลายมันได้ค่ามันตัวนี้
ค่ามันเปิดไว้แสนกับหาวัน
นะครับ
ตัวนี้แสนกับ 5,000 อันนี้เกียรติควายงามของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่มุมนี้
ซื้อขายกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับตรงด้านขวานะครับจะเป็นสนามวัวนะครับวัวสวยๆวัวงามๆในคอกหลายๆคอกนะครับนะห้อยนะห้างจากสุโขทัยจากพิษณุโลกนะครับ
จะเป็นเกียรติควายงามของเพิ่นของเสียโนเสียนั่นนะครับ ของทีมงานพอเป็นนะครับจะเป็นเกียรติควายงาม พวกนี้รับประกันได้พี่น้องเขาคุยประกันกับเพิ่นได้เด้อ
จากทางไกลๆคนนะครับคุณนำวัว
เป็นอย่างมันคือราคาแพง
เนื้อวัวเลี้ยงนะครับวัวสวยวัวงามนี้นะครับหลายคอกนะครับสอบถามราคากันไป
เพิ่นประกันทุกอย่างนะพี่น้อง ลองถามมันเบิ่งเนาะ ประกันทุกอย่างได้เอกสารครบนะครับพวกนี้เพิ่นก็มีราคาของเพิ่นอยู่สำหรับควายงาม
ก็ตลาดนะครับคนที่เพราะว่านะครับชักชวนกันไป หรือว่าอยากได้
ผู้ใดมากก็จังโทรหา
วัวไปบุญไปงานนะครับวัวเนื้อวัวยังกา
อีกเจ้านึงพอ เบอร์
นะครับขอเบอร์โทรไว้ยัง
081
081
กันไปนะครับแลกเปลี่ยน
896
896
กันไปการค้าการขาย
6893 พ่อประเบนกล้วยงาม
6893 พอบ่เป็นเด้อพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้ราคาบ่สูงนะครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับ
ในตลาดนะครับฝากประชาสัมพันธ์พ่อแม่พี่น้องแฟน
ครับ
ใบมี
โบราณนะครับ
มาเบิ่ง
ใบมีรอดมี
มาชม
ควายดอนโคมนี่พี่น้องนี่
ทอดน้ำตา กาแฟกันไปช่วงเช้า
งามๆเลยอ่างใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
นะครับ
นอนได้ 3เดือนกว่าแล้ว
นี่นะครับจะเป็น
เนี่ย
แม่มันน่ะ
การเกษตรนะครับ
ท้องใน3 เดือนกว่า
เกี่ยวฟ้าคือเอา
อันนั้นก็ลูกสาวแก้วฟ้า
ประจำ
อันนี้ในท้องก็ผสมแก้วฟ้าไว้นะครับ
ป่าหนาผู้ยาซื้อวัวซื้อควายแล้วขาดเชือก
นี่
พอเอาไปแท่งรถไฟก็ได้ครับมัน
ขาดคอนะครับเครื่องประดับ
ของพี่กรณ์เพิ่น
ขึ้นยากไหม
วัวควาย
ตัวนี้เอาไปขึ้นรถข้างในเลย
ยาบำรุงรักษา นะครับหลายๆรายการยา
<coughs> ของพี่กรณ์เพิ่น เดี๋ยวเบิ่งลูกก่อนพี่น้องให้เบิ่งลูกก่อน
วัวกับควายเฮาเกี่ยวกับ
เข้าแม่ลูกมันแม่
เฮานะครับหลายๆรายการ
ลูกสาว
การเกษตรนะครับ
แก้วฟ้างามๆ
มาประจำนะครับมาจากหนองคายนะครับ
พี่น้อง ขน
สำหรับวันนี้ท่านใดนะครับ
นี่พี่น้อง
นี่ใบมันครับ
อยากรถผู้รถพังนะครับ
นี่พี่น้องหน้าตาเพิ่น
เครื่องปูรถนะครับ
โอ้ฝรั่งหน้าตา
ไอ้ของ
นี่แม่เพิ่น
เสียชีวิตนะครับ
มันบักเกี้ยว
อ่างบักใหญ่เลย
มาสลับกันนะครับราคา
ฟ้าอีก
สูงหลายปานใดอ้าย
ถูกๆนะครับเครื่องหนังเครื่อง
บนท่านที่วัดว่า
ยางรองรถปูรถไม่ว่าจะเป็นรถจอเดียวรถ
สูสี 140 เนาะ
404หรอก
แคบรถ
คนเบิ่งไก่มันทุกตัวน้อยซื่อนี่
มันอ่างเป็นควายอ่างครับ
รถแคบรถจอเดียวนะครับรถหกล้อนะครับ
แม่นควายอ่าง
มีหลายๆไส้นะครับสอบถามราคากันไปนะครับ
มันเป็นควายอ่างเด้อพี่น้องเด้อนี่ ลูกเพิ่นหลายปานใดก็ขาย
ถามกับการ เสียเพียงการเกษตรนะครับทางด้าน
ว่าโจ 8หรือ 7แล้ว
ของบริการหรือว่าร้านค้าร้านขายเฮ้านะ
7,000
87,000 บาทนะครับ
ครับ ญาติรถผู้รถสามล้อรถใหม่รถเก่านะครับ
ซื้อ 2ได้ 3 ก็ผสมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
เที่ยวอย่างเช่นรถผู้
เรียบร้อยติดเรียบร้อย
ประกันทองพร้อมเนาะ
รถพัง
ครับ
สอบถามราคากันไปราคาถูกๆนะครับต่อรองกันได้นะครับ
ประกันทองพร้อมนี่ใบเอกสารมีเด้อพี่น้อง ตัวนั้นกับลูกแก้วฟ้ากัน
มาเที่ยวของดีๆนะครับ
ของพี่กวาเราขอเบอร์ไอ้
ท่านใดคนวัวคนควายนะครับหรือ
065
065
ว่าอยากห้อง
028
028
อย่างก็สอบถามกันไป เป็นยางเป็นเครื่องออกเครื่องหนังนะครับสอบถามกันไป
7071 ของไอ้กวนนะพี่น้องเด้อ มากระโทรหาเราพี่น้องชุดนี้
ครับช่วงเช้า
โอเคครับ บรรยากาศก็ไปเรื่อยๆพี่น้องคันหมู่ใดเพิ่นสีปีแล้วสิละมันคือเพิ่นซื้อขายแล้วนะครับซื้อแล้ว อันหมู่ใดเพิ่นบ่ทันได้ฉีดเพิ่นก็อันนั้นเดี๋ยวพายางไปเบิ่ง หมู่บ้านมันเบิ่นก็มีพี่น้อง <coughs> โคมบ้านๆนี่ก็บ่แพงพี่น้อง 20,000 กว่า 30,000 มาเลือกเอาได้สิพี่น้อง นี่จังซี่ นี่ โคมแม่ลูกจังซี่บ่แพงเลยพี่น้องนะครับ นี่หาควายไปเลี้ยงก็ 20,000 กว่าบาท ถือเงินมา 30,000 ได้ควายแม่ลูกเมียบ้านพี่น้องนะครับ เดิน นะ นะครับ อันถือเงินมา 20,000 30,000 นี่ ก็ได้ควายแม่ลูกเมียบ้านเลยพี่น้องช่วงนี้ ราคามันดีแฮง ราคามันบ่แพงพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นควายผู้นะ ควายผู้ ควายเนื้อพี่น้อง โซนทั้งนี้ เนี่ย จะบาทละพอซ้ำนี่ เนี่ย 10,000 กว่าบาทพี่น้อง อันนี้ก็ 10,000 กว่าบาท บ่แพงเด้
โอ้ แล้วกับลูกอ่ะ
ยัง <coughs> จะบาทแล้วนี่
อยากได้ 22 แม่
ตัวนี้บ่
ครับ
แม่ลูกแม่เด้บัดนี้
ลูกผู้
ลูกผู้ เอาแม่ลูกครบนั่นเท่าใดน่ะ
พวกนี้เท่าใดเนาะ 40,000 กว่าบ่ครับ ของเพิ่น
เอาหมดดิ ต่อตัวนี้ 22
ครับ ตัวนี้อยากได้ 22
ตัวผู้ ราคาเนื้อ
ครับ ราคาเนื้อ มีใบพร้อมไหมครับ มีใบ มีหลอดลูกเพิ่ม
โอ้ ลูกเบิ่มติ นี่ ลูกเบิ่ม ผู้ใดสิไปขุนก็แล้ว แล้วแต่พี่น้อง นี่ แต่โครงสร้างมันได้อยู่เด้ พุ้นน่ะ ขาบักใหญ่หนึ่ง
100 840
พุ้นน่ะ ขาแข็งใหญ่ดีเลยนะ ดอกเขาก็ใหญ่ นี่พี่น้อง มีเบอร์ปะ
มีอยู่ครับ
เอาเบอร์นะ
086
086
234
234
9968 ครับ
9968 พี่น้อง โทรหา
ห้อยยุทธหนองบัวลำภูครับ
อายุทธเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับ ฮะ หัวขวน หัวขวนกันบ่ จักบาทครับ 45,000 ผสมยัง ฟันน้ำนมผสมยัง ยัง หน้าตาสวยๆ เลยพี่น้องนี่ ของพี่ละ เท่าใดก่อนราคานะ
45
45,000 สูงหลายปานใดตอนนี้ 136 สาวฟันน้ำนมพี่น้องนะครับ นี่ ขอเบอร์ด้วยครับ
098
098 771 7686 พี่ยังก่อนเหรอ
พี่จัน
พี่จันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ควายงาม งามอีหลีพี่น้องนี่ อัตลักษณ์ชัดเจนเด้อควายแม่สาวแม่นี่พี่น้องนะครับ อ่องคอสองเส้นนะครับ นี่
ตลับเมตรเหรอ
ดอกเขาก็ดี หางกะล่ามพี่น้องพุ่นน่ะ หางเลยเขาเด้อพี่น้อง สมูทดีครับควายแม่นี่ 40,000 เท่าไหร่ก็เยอะ 45,000 อันนี้ราคาฮ้อง ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม
เราบ่ได้ว่า
เอา
ให้ลดดอก
จักบาทครับ
สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีผู้ติดตามต้นตระกูลต่อ
จักบาทครับนี่
สองตัวนี้ 51,000 ครับ
51,000 โอ้ ลูก
แม่เบิดครับ
ลูกงามๆ พี่น้อง
ครับผม
นี่ แม่เพิ่น
1,000 บาทครับ
51,000 บาท
ครับ
แต่ลูกงามๆพี่น้องลูกสูงมันสูงดีมันโยกดี
สูงครับพอไงครับพอไงพอมันทศกัณฐ์ของเราครับเลย
ครับ แม่มันท้องบ่นี่
แม่นี่ตอนนี้สถานะอาชีพท้องครับผมมาไปท่านได้ตรวจ
ไปรุ่นเอา
รุ่นเอา
ขอเบอร์
065 581
065 581
3289
3289
ติดต่อยอดเจริญฟาร์มครับพี่น้อง
พี่ยอดคนรอ
อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี
พี่ยอดเราก็มีตลาดนัดผมนะพี่น้องนะ
ครับทุกวันจันทร์นะครับเด้ออยู่อำเภอกุดจับครับ
มัน ทุกวันจันทร์บ่ พี่การอยู่อำเภอกุดจับเนาะ
ครับไปพบพ่อได้เลยหนุ่มหนามนคนหัวใสใจเกินร้อยปอดอ้อยซอยหนุ่มน้อยเมืองกุดจับครับผม
โอเคครับผม พี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหล้วพี่น้องนะครับคร่าวๆให้พี่พ่อแม่พี่น้อง FC เกษตรกรรับชมรับฟังนำนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละสำหรับมื้อนี้บ่หลายกล้วยแต่ว่าก็ มีพ่อได้เบิ่งมีพ่อได้เลือกพี่น้องคนก็เข้ามาหลายอยู่ เพราะช่วงนี้ก็ราคามันดีเนาะราคามันถูกคนก็เข้ามาเบิ่งมาซื้อหากันไปเลี้ยงนะครับ ใกล้หน้าฝนแล้วจังน้อยน่ะสิ้นเมษานี่ก็ฝนสิตกมีหญ้ามีหยัง อย่าลืมนะครับผมก็ย้ำจุดยืนของผมก็คือเป็นแค่สื่อกลางนำเสนอข้อมูลราคางัวราคาควายของเกษตรกร บ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องบ่มีส่วนใดส่วนเสียกับนายฮ้อยเพิ่น อันได้ซื้อขายกันกับเพิ่นก็ถามเพิ่นพี่น้องประกัน การประกันเนาะประกัน จังไดเนาะพี่น้องเนาะประกันข้อมูลประกันจังไดพี่น้องเด้อถามข้อมูลกันดีๆให้ชัดเจนนะพี่น้อง ความสูง ลูกพ่อใดอัตลักษณ์ชัดเจนอิหยังต่างๆกับประกันกันเอาพี่น้องเนาะ เอกสารครบบ่หรือจังใดจังใดเนาะพี่น้องเนาะก็คุยกันเอา ผมก็เป็นแค่คนนำเสนอเป็นสื่ออีกเทื่อนึง หันเฮาเห็นตามสื่อแล้วเฮาก็ลองคุยกับเพิ่นอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อโอเคครับผมมื้อนี้ขออนุญาต ปิดคลิปเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มานำเสนอข้อมูลดีๆประจำสัปดาห์วันที่24มีนาคม 2567คือเก่าแล้วพี่น้องผู้ใดอยากสนับสนุนผม ก็อย่าลืมนะครับเอาคลิกพร้อมท้ายผมบินกระดูกงามๆ0857457439นะครับ ก็กด Subscribe กดติดตามให้นำในเด้อพี่น้องเด้อในช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะได้ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในปีนี้ให้มันฮอด 3-4 หมื่น 50,000 คือเขาเจ้า พอได้มีกำลังใจในเหตุการณ์ในคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งแน่โอเคครับผมอย่าลืมแชร์ด้วย โอเคครับผมมื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าเอาหาควายงามราคาดีมาฝากไว้คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ